ไป
ข้างนอก
อยู่กับไปอยู่กับไปเวมอยู่กับไป
เอาไปเอาไปเอาไป
ไหลลงไปแล้วนะ
เอ้ยหลังพี่ไปป่ะ
ไปหลังไปป่ะหลังไปหลังไปหลังไปเล็งเลยไปป์
ไอ้ไปไอ้ไป
ติดคิว
เอา
จะเล่น
ไป
วิ่งเกียร์
ทำไม ไม่น่าเล่นเลย
เล้งเล้งบอกเล้งไม่ใช่เล่นเล้ง
ก็ถึงวางเคมอมา
จะวางเคมอไม่ได้เลย
ก็ตามมาขนาดนี้ก็ยิงเลย
คือไม่ความเหี้ยเลยครับผมกับพี่ไปอ่ะไล่ไถชั้นสองก็ไม่เจออะไร
แล้วตอบแบบสะอาดชิ
เลย
มันอยู่ชั้นหนึ่งมันอยู่ตรงห้องน้ำไอ้เหี้ยกูนี่
บหาย
ไม่เจออะไรเลย
คือ กูเข้าตรงข้างไอ้โลงศพอ่ะเออ
แล้วพี่ก็แหลกอีกต่างหาก
กูเข้าตรงโลงศพอ่ะโคตรเหี้ย
แหลกแหลกหน้าจอ
เออแหลกหน้าจอแม่งโคตรทุเรศเลย
โคตรเหี้ย
ปัญหานี้จะหมดไปเมื่อพี่ไปเลิกเล่นเคบอล
<laughs>
ก็ใจมันรักเนี่ย
แต่
แม่
ยังเล่นอยู่อีกเหรอ
มันรัก
ใจมันรัก
ตลอดไป
ตลอด
Always
ได้ยินเสียงว่า
Always
โคตรเหี้ย
เล็ง เล็งเล็งเล็งเปลี่ยนเคมอมาปักเลย
เล็ง เหี้ยเล็งเล็งแล้วควักเคมอมาปักเฉย
เล็งเล็ง
ไอ้
แล้วได้เห็นมันถือมันก็เหมือนคนจะขอลายเซ็นดาราแต่โดนการ์ดห้ามไว้อะ
โคตรดีอะ
อือหือ
มันไม่มีคนมานอนตรงนี้ดิ
มีเดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีนะ